The Melody Awakening Dragon นะครับจาก deck 30 ใบ เขามี หีบทอง 2 แล้วก็อันนี้ 1ตั้งแต่มือแรก เยี่ยม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซี แนวอินดี้ แล้วก็แนว Open World นะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกมมือถือ Yu-Gi-Oh! Duel Link เกมการ์ดในมือถือนะครับผม คลิปวันนี้นะครับก็จะมาทำถึงบทสรุป KC Cup นะครับ ก็น่าจะจบในวันนี้แล้วเนาะวันที่ 29 นะครับผมเวลา 11:59 นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับกิจกรรม KC Cup รอบ 2 นะครับ ใครที่ผ่าน D Level Max รอบแรกมาได้นะครับ หรือว่าได้คิงในที่แล้วก็น่าจะได้มาเล่นในรอบ 2 นะครับผม ก็สำหรับรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นการเล่นแบบเหมือนพอชนะเนี่ยเราก็ได้แต้ม DP เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าแพ้เนี่ยก็ลดลงเนาะ จบ ในวันที่ 29 นี้เนาะ 11:59 นะครับ อันดับที่จะได้รับรางวัลนะครับเดี๋ยวมาดู Ranking Reward ก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดอันดับ 1 ถึง 10,000 นะครับ ที่ได้รับรางวัลพิเศษกว่าคนอื่นก็คือตรงตราตรงนี้นะครับ เป็น เหมือน achievement นะ ก็จะขึ้นว่า top 10,000 นะครับ ถ้าขึ้น top 1,000ไปเนี่ยก็จะขึ้น top 1,000นะครับ top 100เนาะ top 10อะไรแบบนี้ว่าไปเนาะ แต่ถ้าเล่นกันแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้นั่งเล่นตลอดทุกวันนะครับ ก็น่าจะอยู่ในอันดับที่ตั้งแต่ 10,000 ถึง ประมาณ 30,000 นะครับ หรืออาจจะหลุดไป 30,000 กว่านะครับ ซึ่งของรางวัลก็ได้แค่ลดลงนิดเดียวนะครับ ก็ได้พวกตั๋ว ลดลงเนาะ แต่ว่าตรานี่จะเหมือนกันนะครับ KC 2021 รอบ 2 นะครับ เหมือนกันหมดนะครับ จนถึงอันดับที่ 11,000 เลยเนาะ นะครับ 11,000 ถึง 30,000 กว่าเนี่ยลงมานะครับ โอเค ทีนี้มาดูกันดีกว่านะครับว่า Global Ranking เนี่ยเขาเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห อันดับหนึ่งนี่คืออยู่ที่ 81,000 แต้มนะครับ <laughs> ของเรานี่เก็บไป 9,800 แต้มนะ แบบโหยังเหนื่อย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว พวกนี้นี่เล่นกันยังไงเนี่ย 80,000 แต้ม โอ้โห กี่ร้อยรอบ แล้วก็ในโซนของผมรู้สึกจะเลือกเป็น Korea ไต้หวัน โอชิเนียไว้นะครับ เพราะว่าออสเตรเลียมันอยู่โอชิเนียหรือเปล่า นะ ก็อันดับ top 500 อยู่ที่ 15,000 แต้มเนาะ ของเราน่าจะติดอันดับเท่าไหร่ไม่รู้แหละ ไม่รู้จะติดหรือเปล่า หรือว่าติด 5,000 นะครับอันนี้ก็ไม่เขาไม่ค่อยได้คิดนะครับ ว่าในโซนนี้อะไรยังไงเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นจนถึงไป ชิงแชมป์อะไรนะครับ ก็ดูแค่ global ranking แล้วก็รับรางวัลพอนะครับสำหรับ deck ที่ผมใช้นะครับ รอบนี้ในรอบ 2 ก็คือ ยืนฮาร์ปี้มาตลอดเลยตั้งแต่วันแรกนะครับ จนถึงวันสุดท้ายถึงจะเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะ สำหรับ deck ที่ใช้ก็บีบฮาร์ปี้ลงมานะครับ คัดมันจนเหลือ20 ใบนะครับ ใช้ Harpy Oracle 2ใบนะครับ คอหลักอย่าง Channeler 3ใบนะครับ Harpy Harpis นะครับ1ใบแล้วก็ Perfumer 2ใบนะครับ Harpy Lady 1นะครับ1ใบแล้วก็ Forbidden Land นะครับอันนี้เอาไว้สำหรับเวลาหลบกับดักนะ2ใบนะครับแล้วก็ Swallow 3ใบไว้หลบกับดักเหมือนกันนะครับจริงๆ Forbidden Dance กับ Swallow Nest ก็ใช้ในเกมรับได้นะครับแล้วก็ชาไลนี่เอาไว้จัดการพวกมอนที่เรา ระเบิดไม่ได้นะครับหรือว่าใช้เป็นช่วยเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็ Feather Race ไว้วนของนะครับกระจกหนึ่งแล้วก็หลุมคู่หนึ่งนะครับแล้วก็มีใบนี้นะครับ Heroic Party นะครับไว้สำหรับชุบชีพเป็นช็อตสุดท้ายนะ แล้วก็ใน Extra Deck นะครับใส่ Harpy Slash ไป2ตัวนะครับ Abyss Dweller ไว้ปิด สุสานของอีกฝั่งในบางรอบนะครับบาง deck ที่เราเจอนะครับแมงมุมเนาะเอาไว้ banish ได้แล้วก็แมงสาบนี่เอาไว้สู้พวก Synchro Diamond Dire Wolf นะครับเอาไว้ระเบิดมอน แล้วก็อันนี้ไว้สำหรับเจอ Harpy ด้วยกันเองซึ่งไม่ค่อยได้ใช้หรอกส่วนมากก็กลัวว่าจะเจอเป็น deck เตรียมิดปลอมมานะครับก็เลยหลังๆใช้ยากเหมือนกันใบนี้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดู replay การเล่นคร่าวๆกันดีกว่านะครับว่าเจอกับอะไรยังไงบ้างนะครับ สำหรับ replay นะครับคนเล่น Harpy ผมว่าน่าจะรู้สึกเหมือนกันนะว่า ผมไม่ค่อยเจอ Harpy กันเองเลยนะครับเท่าที่เล่นมาเนี่ยเจอแต่ deck อื่นเยอะนะครับโดยเฉพาะ Thunder Dragon เนี่ยเจอบ่อยมากนะครับเจอบ่อยกว่า Harpy อีกนะครับ อันนี้ เจอ จูไดนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะเล่น deck UA นะอันนี้ นะครับ ผมว่าค่อนข้างเจอหลากหลายมากกว่าในรอบแรกอีกนะครับรอบ ที่ขึ้น D level เนี่ย
Think you can defeat me? Don't flatter yourself.
All right. Get your
Feeling nervous?
โอเคเราลงได้เริ่มก่อนนะครับลง Channeler ไป ถูกบังคับต้องระเบิด field ตัวเองนะครับใช้กระจกนะครับ เรียก Harpy Lady จากใน deck ขึ้นมา แล้วใช้ Swallow นะครับเปลี่ยนตัว Channeler ให้กลายเป็น Perfumer นะครับเพื่อเอาการ์ดวนขึ้นมือมานะครับ ดึง Harpy Harpies ขึ้นมาแล้วไอ้ Feather Race ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ Synchro Slash นะครับ เซตหลุมไว้แล้วก็ใช้ Feather Race นะครับ วนของเอา Harpy 3ตัวขึ้นจากสุสานครับจั่ว2โชคดีนะครับเซต Swallow Nest ไว้อีก1ใบแล้วก็ลงพิเศษ Harpy Oracle นะครับบอร์ดค่อนข้างแน่นเนาะ แถมยังเก็บการ์ดขึ้นจากสุสานได้อีกนะครับเก็บ Hunting Ground ขึ้นมาได้
Here I go. My turn. I draw. From my hand.
อีกฝั่งเล่น UA Stadium นะครับลง field มาแล้ว UA Stadium แล้วก็ลง Midfielder ขึ้นมานะครับ field ทำงานปุ๊บเราก็เลยดีด Midfielder ขึ้นมือไปนะครับ อีกฝั่ง คนของ field นะครับเขาดึง ดังเกอร์ขึ้นมือไปนะครับแล้วก็ลงโหเวท UA Signal Deal มานะครับ เรียกจากในสุสานจ่าย life point ไป 2001 นะครับ field ทำงาน แล้วเขาก็ใช้เอฟเฟกต์พิเศษนะครับเซตกับดักไว้อีกหนึ่งใบด้วย เรียกดังเกอร์ลงมานะครับ Special Summon โดยการเก็บ blocker ขึ้นไปแล้วก็จะใช้ดังเกอร์ดังเข้ามานะครับเราเปิดหลุมคู่ลากไปพร้อมกับ Harpy Oracle ของเราเลยนะครับ อีกฝั่งยอมเลย <laughs> โอเค แมตช์ต่อไปนะครับ ก็เจอกับคนนี้ เป็นตัวจูไดอีกแล้วนะครับแต่ว่า deck นี้ไม่แน่ใจว่าเจออะไร รู้แต่ว่าตัวจูไดเนี่ยจะเล่น deck แปลกๆเยอะ แถมใช้ skill LP Boost ด้วยนะครับ
Here I go. Say hello to
โอเคเราลง Harpy Harpies ไปนะครับ โดนเล่นก่อนอีกแล้วนะครับระเบิด field ไป แล้วก็ Swallow Nest ไป เรียก Channeler มานะครับ Channeler Effect ทิ้ง Harpy Lady 1 ลงสุสานนะครับเรียก Perfumer ขึ้นมาแล้วก็เก็บ Theater Race ขึ้นจาก deck นะครับ
I synchro summon a monster.
เรียก Slash มา เหมือนเดิมเลยครับ Theater Race วนของ3ใบ จั่วมา2นะครับเซตหลุมไว้รอบนี้บอร์ดไม่ค่อยแน่นนะครับ โอกาสแพ้ค่อนข้างเยอะนะถ้าเกิดอีกฝั่งมีการ์ดแค่มี Book of Moon หรือว่ามีการยิงแผงหลังเนี่ยก็มีโอกาสเก็บ Harpy เราได้แล้วนะครับ อ๋ออีกฝั่งเล่นเป็น DDD นะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ยังพอยื้อได้อยู่
My monster's effect. Here I go. I fusion summon a monster.
เขาเรียก King the Ark มานะครับ
Set a card. I throw down.
โอ้โหเราเซตแผงหลังไว้2เลยบุกเข้ามาเราไม่ให้บุกอยู่แล้วนะครับ ใช้แลนนะครับให้เขาพุ่งชนไป ลดพลังโจมตีเขาไป800นะครับเมื่อกี้ มาที่ turn เรานะครับ เซตชาไลไว้ก่อนนะครับจอกศักดิ์สิทธิ์ลง Perfumer ไปนะครับ เอฟเฟกต์ Perfumer จั่วกระจกขึ้นมา ใช้กระจกนะครับ เรียก Harpy Lady 1มา ปึ๊บเราเปิด Abyss Dweller ไว้ก่อน ปรากฏเจอหลุม Trap Hole นะครับ
Feel my face down card.
โอเคแล้วเราก็ลง Oracle ไปนะครับ แล้วก็บุกไป แต่ว่าตีทีเดียวพอนะ เหมือนอีกฝั่งมีกับดักอะไรไม่รู้นะครับเหมือนรออะไรบางอย่างอยู่ก็เลยยังไม่บุกต่อนะครับ เราเก็บเมื่อกี้เราเก็บ Hunting Ground ขึ้นมาแล้วด้วยนะครับ
I activate a continuous spell.
I'm counting on you, buddy.
อีกฝั่งลง
I summon a
ไนท์ฮาวมานะครับ
monster's effect activate.
จะใช้เอฟเฟกต์เพื่อจะดึง7ดาวจากในสุสานนะเราใช้ชาไลท์เปิดไปก่อนนะครับ
Reveal my face down card.
ปิด เอฟเฟกต์ของไนท์ฮาวนะครับไม่ให้ใช้
I activate a
อีกฝั่งโหยังมี Dark Contact อยู่ในมืออีกนะครับ ก็ฟิวชั่นไนท์ฮาวกับสแลมนะครับ เขาเรียกเป็นคิงดีอาร์คมา
Going down.
ตีใส่ฮาร์ปี้เรานะครับ
All I can do is end my turn.
โอเคทีนี้เราลง Hunting Ground นะครับแล้วก็ลง
In the field spell,
Perfumer ไปนะครับทำลายกับดักอ๋อเป็นการ์ดทำ Break to Skill นะครับ แหมตรงนี้ตีไปดีกว่า
Card.
แล้วเราก็เรียก Exceed ตัวแมงมุมมานะครับ
I set a
แล้วก็เซตการ์ดไว้1ใบ ทำการใช้ skill ของแมงมุมนะครับ Banish ออกไป turn หนึ่งก่อนนะแล้วตีนะครับก็ชนะมาเนาะ ต่อไปนะครับเจอกับคนนี้ ก็ยังคงเป็นจูได <laughs> แต่คราวนี้เป็นฮาโอจูไดนะครับ เล่น deck 30 ใบซะด้วย น่าจะเป็น Thunder Dragon นะครับ30 ใบแบบนี้
I'm the
นะครับ
duel.
ส่วนมาก deck Thunder Dragon เนี่ยจะชนะไม่ชนะได้ก็อยู่ที่มือของเขานะ
Channeler.
เราได้เล่นก่อนอีกแล้วนะครับส่วนมากจะเล่นก่อนทุกรอบแหละนะครับ
Spell.
Channeler นะครับ ลงไป แล้วก็ใช้สเวลโลเปลี่ยนเป็น Perfume นะครับเพราะว่ามือไม่ดีเนาะ Perfume ดึงกระจกขึ้นมา
Struggling with
ใช้กระจกนะครับเรียก Harpie Lady One มา แล้วก็ synchro เป็น Slash นะครับ
Synchros. I set a
แล้วก็เซตแทงหลังไว้1ใบเท่านั้นเองนะครับบอร์ดไม่แน่นเลยนะของเรามีหลุม2นะครับ
My hand.
โหอีกฝั่งมี
I
หีบทองขึ้นนะครับ
activate my join me. I special summon a monster.
Banish ไป1นะครับ
Join me. I tribute summon.
แล้วก็ลงโอ้โหในมือมีตัวนี้อีกด้วยเหรอ Thunder มา
I activate my monster's effect.
แล้วเขาก็จั่ว Thunder Hawk ขึ้นไปนะครับ
From my hand,
อีกฝั่งมี
I activate
หีบทอง2ใบตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ
come out.
โอ้โห มือแรกเลยเนี่ยนะ
Summon
เด็ก30ใบนะ <laughs> โอเคนะครับเขาเรียกมา2ตัวเราก็ใช้เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรเนี่ย
from
<laughs> เมื่อกี้เขาเรียกมา2ตัวนะครับเป็นThunder Dragon Roar นะครับเราใช้หลุมคู่จัดการไปเนาะแล้วเสร็จปุ๊บอีกฝั่งนะครับใช้การ์ดใบนี้อีกนะฮะอันนี้ใส่ได้ใบเดียวนะ The Melody Awakening Dragon นะครับจากเด็ก30ใบ เขามี หีบทอง2แล้วก็อันนี้1ตั้งแต่มือแรกเยี่ยม โอเคนะครับเขาก็เรียกริเวเนียกับตัวออสไอขึ้นมาเนาะแล้วก็ริเวเนียลงพิเศษมานะครับทำลายฮาร์ปี้เรา
Nervous? Draw.
เราลงได้แค่นี้ครับมือไม่มีเลยนะครับไม่มีเรียกมอนได้เลยเนี่ย นะครับลง Hysteric Party ไว้นะครับแล้วก็เปิดมา เป็นไม้ตายของเราเฮือกสุดท้าย เรียกฮาร์ปี้ออกมานะครับ3ตัวจากสุสานตั้งรับไว้เขาทำลายตัวนี้นะครับ
Feeling nervous?
นี่มาที่ turn เรา
Channeler's effect activate.
เราใช้ Channeler นะครับส่ง Oracle ลงสุสานแล้วเรียก Harpist ขึ้นมานะครับ
I'm counting on you, boy.
แล้วก็ Exi เรียก Diamond Dire Wolf มานะครับใช้เอฟเฟกนะครับของ Diamond Dire Wolf
Effect activates.
ส่ง Channeler ลงสุสานแล้วก็ทำลาย ริเวเนียไปนะครับนี่แล้วก็ตี
Points directly.
ได้ 2,000 แล้วก็เอฟเฟกของ Harpist นะครับทำให้เราดึง Channeler ขึ้นมือมาได้ด้วย
I end my turn.
อีกฝั่งใช้ skill อาลูดอทเนนะครับ
From my hand, I activate.
อ้าวจั่วไปอีก2ใบนะครับแต่ปรากฏว่าน่าจะมือไม่ดีนะยอมไปแล้วนะเรียกว่ามือไม่ดีได้เลยเหรอ <laughs> การ์ด3ใบที่ถูกติดเลขนะขึ้นตั้งแต่มือแรก <laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็เจอกับ Thunder Dragon เนาะ มาอีก deck นึงนะครับ อันนี้เจอกับ เล่นง่ายหน่อยน่าจะเป็นไกอานะครับไกอาที่มือเขาไม่ค่อยดี หรือว่าเป็นเพราะเขาใส่กับดักเยอะไปก็ไม่รู้อะ ขึ้นมาเพียบเลยนะครับ
You think you can defeat me?
แต่มือเราก็ไม่ค่อยได้ขึ้นฮาร์ปี้เป็นแบบตัวสำคัญสำคัญขึ้นนะอย่าง Channeler Perfume นี่ไม่ค่อยขึ้นนะครับ อีกฝั่งมอนไม่ขึ้น
Nervous? Draw. Come on out!
เราลง Oracle ไปนะครับ ทำลายฟิวก่อนเลยกันเขาเรียกมอนนะครับ มาเจอหลุมคว่ำไปด้วยนะ Floodgate นะครับ เราก็ได้แค่เซตหลุมคู่กับชาไลท์ไว้นะครับ อีกฝั่งลงมาอีกหนึ่งใบแล้วก็ใช้ Night Beam นะครับทำลาย
Feeling nervous?
หลุมคู่เราไปแล้วนะครับ
I summon a monster
ทีนี้เราลง Perfumer นะครับแล้วก็ใช้เอฟเฟกของ Spell Field นะครับทำลายกับดักเขานะครับ
I activate my quick play spell.
ตรงนี้ เราใช้กระจกไม่ได้นะครับน่าจะเป็นเพราะเอฟเฟกของชาไลท์หรือเปล่าไม่รู้
I end
ทีนี้เราก็เลยตีเข้าไปตรงๆเลยนะครับ
I draw. I set a card.
กับดักเยอะจริงๆมาอีกใบแล้วนะครับแต่ว่าคราวนี้เราใช้กระจกได้แล้วนะครับ ปึ๊บ อีกฝั่งรู้ว่าเสร็จแล้วนะครับก็ยอมไปเนาะส่วนมากจะปิดเกมกันไวนะครับเพราะว่าต่างคนจะต่างกันดูกันออกนะครับว่าถ้ามือตัวเองเล่นไม่ได้เนี่ยก็จะกดยอมเลยนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะสำหรับรอบ2นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับสำหรับ การเล่น deck Harpy นะครับซึ่งน่าจะโดนแบน ผมว่าน่าจะโดนนะครับโดนแบนหลังจบ KC Cup นี้น่าจะมีแบนอะไรเพิ่ม คิดว่า ไม่ Channeler ก็ Perfumer นี่แหละ ที่น่าจะติดเลขนะครับอยู่ที่ว่าถ้าติดเลข3เนี่ยยังพอกล้อมแก้มได้แต่ถ้าไปติดพวกเลข2เพิ่มเนี่ยตายนะครับ deck นี้จะตายเลยนะครับโอเคครับอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะหากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดตามเกี่ยวกับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links เกมการ์ดในมือถือนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมไว้นะแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวครับวันนี้ก็จะมีกิจกรรมตอนช่วงบ่ายด้วยเนาะโอเควันนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ